ภาวะหัวใจหยุดทำงานกระทันหัน หรือที่เรียกว่า Sudden Cardiac Arrest สามารถเกิดได้ในคนทุกวัย การเสียชีวิตกระทันหันนี้เกิดจากหัวใจหยุดทำงานและทำงานไม่ได้เฉียบพลัน จึงไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญ เช่น สมองได้ ทำให้เกิดอาการหมดสติกระทันหัน และจบด้วยการเสียชีวิต ประเทศไทยนั้นพบเจอได้ประมาณ ห้าหมื่น รายต่อปี หากปล่อยเวลาทิ้งไว้โดยไม่ทำการช่วยเหลือ โอกาสการรอดจะเหลือเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบ นาที เนื่องจากสมองของเราขาดออกซิเจนได้เพียง สี่ นาทีเท่านั้นครับ ปัจจุบันร้อยละ สี่สิบ ของผู้ที่หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนอกโรงพยาบาล มักเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ การช่วยกดหน้าอกและการทำการช็อคไฟฟ้าอย่างรวดเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง นาที ซึ่งถือว่าเป็นนาทีทองที่จะสามารถเพิ่มโอกาสการรอดชีวิต หรือหัวใจกลับมาเต้นได้สูงที่สุดครับ สมาคม American Heart Association และคณะกรรมการมาตรฐานการช่วยชีวิต ไทย Resuscitation Council ที อาร์ ซี สมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้สาเหตุของหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันดังนี้ ภาวะขาดน้ำรุนแรง เสียเลือดปริมาณมาก อุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ภาวะแร่ในร่างกายไม่สมดุล ภาวะขาดอากาศ ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ภาวะปอดแตก การได้รับสารพิษ และลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดหรือหัวใจ ทำให้เกิดหัวใจวายเฉียบพลันเป็นต้น จะเห็นได้ว่าภาวะเหล่านี้เป็นสิ่งที่พบได้บ่อย ทั้งในผู้ที่มีโรคเรื้อรัง และบุคคลปกติที่มีร่างกายแข็งแรง แล้วเราจะช่วยชีวิตได้อย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดในการทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตได้ คือการที่บุคคลทั่วไปมีความรู้เรื่องการกดหน้าอกและช่วยหายใจ หรือที่เรียกว่า ซี พี อาร์ Cardiopulmonary Resuscitation อย่างถูกวิธี สามารถทำการกู้ชีพเบื้องต้นได้ จนกว่ารถพยาบาลและเครื่องมือทางการแพทย์จะเข้าไปช่วยเหลือครับ ขั้นตอนการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ประชาชนทั่วไปสามารถให้การช่วยเหลือผู้ป่วยภาวะหัวใจหยุดเต้น Cardiac Arrest โดยมีขั้นตอนที่สำคัญ สี่ ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง ปลุกเรียก ประเมินว่าผู้ป่วยหมดสติหรือไม่ สอง โทร หนึ่งหกหกเก้า ขอความช่วยเหลือและขอเครื่อง เอ อี ดี สาม กดหน้าอกทันที และ สี่ ใช้เครื่อง เอ อี ดี ทันทีเมื่อเครื่องมาถึงครับ